I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You look so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your...
ฮะ น้ำลงนะคะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเล วันนี้คนเยอะมาก ช่วงนี้เป็น อ่า โรงเรียนปิดเทอมนะคะ อะไรอ่ะ เหมือนแมงกะพรุนเลย ไม่จับนะคะ เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันเป็นแมงกะพรุนมีพิษหรือเปล่า อืม น้ำลงเยอะมาก คนก็เยอะค่ะ โห เล่นกันสนุก นี่นะคะ มีธงปักไว้ให้เราอะว่ายน้ำในระหว่างเขตของธงนะคะ ตอนนี้น้ำมันลงเยอะมากเลยค่ะ ไม่มีปูให้จับเลย โอ้เด็กๆชอบอะ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ น้ำเย็นเหมือนน้ำแข็งเลยอะ แต่คนก็ชอบ วันนี้นะคะที่นี่ ยี่สิบสอง องศานะคะ คนยังเยอะขนาดนี้ ถ้า สามสิบ องศาเนี่ยสงสัยจะไม่มีที่ให้ยืน มาเดินกับคุณสามีค่ะ คุณสามี ผิวเขาอ่า sensitive นะคะ เขาจะโดนแดดมากไม่ได้ เพราะว่าเขาผิวขาวมาก น้ำเริ่มขึ้นแล้วค่ะ The wave coming. The mean the water coming up. เนี่ย ลมพัดแล้วค่ะ น้ำเริ่มขึ้นแล้ว แล้วก็เดินเล่นไปก่อน คิดถึงทะเลบ้านเรา มีของกินเยอะแยะ ที่นี่ก็มีนะคะ แต่มันแพงมาก คนก็เลยนิยมห่อกันมานะคะ ทำจากที่บ้านมากัน อุ๊ย ของใครเนี่ย ของใครมาลืมทิ้ง ของเล่นเด็กมาลืมทิ้งไว้เต็มเลย ของเล่นเด็กๆนะคะ เด็กๆเยอะ ท้องฟ้าสดใส เอ้ย ไอ้เบิร์ดดี้ คิดถึงทะเลบ้านเรา ที่นี่เป็น beach ที่ได้รับความนิยมมากเลยนะคะ เป็นชายหาดที่ได้รับความนิยมมากเลยนะคะ ฝั่งทางนี้นะคะ คนจะนิยมพาเด็กๆมาว่ายน้ำกัน มาเล่นน้ำกันนะคะ เดี๋ยวจะแพนไปให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งที่อยู่ฟากทางนู้นนะคะ จะเป็นส่วนที่ อ่า คนมาเล่นเซิร์ฟกันนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นแบบไม่ค่อยมีคลื่นสูงมากนะคะ แต่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งทางนู้น ทางด้านอีกด้านหนึ่งเนี่ย คลื่นจะสูงมากเลย แล้วก็คนจะนิยมมาเล่น อ่า surfboard กันนะคะ ที่นี่จะติดอันดับโลกเลยนะคะ ที่ beach แห่งนี้อืม โอ้ยลมเย็นมากเลยอ่ะ ลมเนี่ยประมาณสิบแปดองศาได้ <laughs> น้ำเริ่มขึ้นมาเยอะ น้ำสะอาดมากค่ะ สวยไหมคะ สวยเนาะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ